ครับผมจะมาอัปเดตกราฟบิตคอยน์แล้วก็เหรียญลูน่านะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อการอัปเดตราคาเท่านั้นนะครับผมมีเวลาทำคลิปอยู่ 1-2 นาทีนะครับเพราะว่าอยู่ข้างนอกไม่สามารถอัพคลิปได้นะครับก็คลิปนี้อยากจะมาทำคลิปให้ดูนะครับผมคิดว่าตัวของบิตคอยน์นะครับ time frame S1 นะครับระวังทุบแล้วกันนะครับอันนี้ผมได้แจ้งไปในกลุ่มมาทั้งวันแล้วย้ำนักย้ำหนานะครับว่าให้ระมัดระวังนะครับตอนนี้ S1 ขึ้นไปสูงแล้วมีโอกาสที่จะย่อลงมาโซนนี้เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอาเส้นไลน์ออกให้แล้วก็ทำให้ดูนะครับนี่คือแนวของ S1 นะครับมีโอกาสที่จะทุบลงมาตรงนี้อีกสักรอบนะครับเพื่อนๆเนี่ยรอบนี้กรอบล่างนะครับประมาณนี้ ก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดหลุดเทรนตรงนี้นะครับแท่งต่อจะทุบลงอย่างหนักเลยนะครับก็ระมัดระวังโซนนี้ไว้นะครับแต่ถ้าเกิดดู time frame day ยังเพิ่งลงนะครับยังลงไม่สุดนะครับถ้า day นี้เป็นแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะลงได้อีกสักแท่งหนึ่งก็ระมัดระวังไว้ที่โซนนี้แล้วกันนะครับโซนแถวโซนนี้นะครับโซน 19,000 ดอลลาร์ผมคิดว่าน่าจะหลุดแต่ถ้าดีคลาสสิกเนี่ยเฝ้าแถวโซน 18,700 18,900เนี่ยโซนนี้ระหว่างตรงนี้มีโอกาสดีกว่าแต่ถ้าดีจุดคลาสสิกที่ดีที่สุดนะครับถ้าปลอดภัยที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นโซนล่างๆนี้น่าจะเป็นอะไรที่สวยงามนะครับแล้วก็ time frame day ตินต่ำดินแล้วก็ S4 ต่ำดินหมายความว่าทุก time frame เนี่ยนอนกองพื้นตรงนี้หมดแล้วก็จะเห็นแท่งแบบนี้เกิดขึ้นต่อไปนะครับดังนั้นแล้วคิดว่ามีโอกาสแบบนี้ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันอันนี้ไม่ได้บอกให้คุณจะซื้อขายตรงไหนนะครับแต่เพียงแค่ว่ามุมมองส่วนตัวคิดว่ามันมีโอกาสย่อนะครับตอนนี้ผมก็รอนะครับผมไม่ได้เข้าออเดอร์เลยนะครับผมส่วนตัวของลูน่าคลาสสิกนะครับก็ วิ่งขึ้นไปนิดหน่อยแต่ตอนนี้ตกลงมาข้อเพื่อนๆระวังนะครับแนวรับก็อยู่ประมาณสัก 28,400 28,500 ด่านแรกอาจจะต้องเจอประมาณ 28,000 ก็ถือว่า 28,000 แล้วกันนะครับ 28,000 แบบกลมๆเลยนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดเป็น S4 เนี่ยลงมาตรงไหนก็อย่าให้หลุด 28,000 แล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับคลิปนี้มาเร็วไปเร็วเดี๋ยวไงกลับบ้านเดี๋ยวจะทำคลิปมาอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดย่อลงมานะครับก็อย่างน้อยก็โซนลึกสุดก็น่าจะประมาณสัก 26,000 นะครับ 26,000 แต่ถ้าเกิดขึ้นไปก็น่าจะเทสคงไม่ผ่าน 34,000 นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ